เมนูอาหารเยอะมาก
อืม กระเทียมเจียวกรอบมาก
โอ้โห
โอ้
อวบจริง เครื่องเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวเราดูเชียร์หน่อย
หนึ่งสองสาม Cheers
อ้าปาก อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อนิต้านะคะนิต้านิทการอักษรวันค่ะ เป็นนักศึกษา เอ็ม บี เอ ค่ะ ของคณะ เอ็กซ์ เอ็ม บี เอ ค่ะ
ค่ะแพรค่ะนางสาวจุฑามณีภาราสิงห์ค่ะกำลังศึกษาปริญญาโทนิเทศศาสตร์การตลาดค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เราก็หิวมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เราจะพาทุกคนนะคะ ไปกินร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยแถวมอของเรานะคะ
ได้เลยค่ะ
พร้อมไหมคะแพร
พร้อมค่ะ
ไปค่ะ
เย้
ถึงแล้วค่ะ ร้านเด็ดร้านดังที่ทุกคนต้องมากินกันนะคะ ร้านนาแอดค่ะ รอช้าอยู่ทำไม ไปกันเลยค่ะ
หูนิต้า ดูเมนูอาหารดิหนามาก
เอ่อ มันหนามาก อาหารเยอะมากเธอ เดี๋ยวให้ทุกคนดู เมนูอาหารเยอะมากนี่
โห
นี่
เราสองคนนะคะ เลือกไม่ถูกจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทางร้านนะคะ จัดเด็ดๆมาให้พวกเราดีกว่าค่ะ
อืม อื
อ๋อขอบคุณค่ะหูน่ากินอ่ะ
มค่ะ
เดี๋ยว
ให้อ่ะ เอาจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ๋อ
จัดค่ะ โอ้ยมันเลิศเนาะ
อืมคือมันมีความแบบเค็มปลายๆอ่ะ แล้วเหมือนไก่เขาเอาไปทอดก่อนอ่ะ
มันกรอบๆด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ อร่อยอร่อย
นี่คือทุกอย่างอยู่ในจานแล้วค่ะ อะไรที่ของทอดนี่คือแบบว่าที่สุด
อืมงั้นนี่เหรอให้อ่ะ
อยากกินหมูกรอบมากเลยอ่ะ I am หมูกรอบ
เฮ้ย
lover อ่ะ
น่าจะเป็นกะกะเพราหมูกรอบเนาะ
ได้หมดอ่ะ
ใช่ ไหนลองชิมด้วยลองชิมด้วย
โอ้ น่ากินอ่ะ อืม
อื มหมูคือแบบ
สุดๆอ่ะ
จริง
มันกรอบมันดี มันเผ็ดกำลังดีด้วย
ใช่ค่ะอืมนี่อยากลองต้มยำ
โอ้ เนี่ยต้มยำรวมมิตรแน่เลยทั้งกุ้งทั้งไก่
ใช่ หูกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
ตัดกุ้งก่อน
แต่ใดๆก็คือ
ใช่
ต้องเต็มคำ
อ่ะดู โอ้มา
หืม
อืม ต้องเบิ้ลอ่ะ
ร้านนี้ทุกคนต้องมาค่ะนะแอดหน้ามอหอการค้าไทยค่ะ
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยประเด็นคือ
ใช่ที่สำคัญคือเหมาะกับนักศึกษาเผื่อแบบหาข้าวกินแถวนี้
โอ้โห
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจุกๆไปเลยค่ะ
ใช่แล้วราคาดีอ่ะ ดูได้ของมันต้องเยอะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เข้าร่วมโครงการ TCC Connect นะคะ
อ่า
ง่ายมากเลยคือการที่เราแค่เปิดแอปพลิเคชัน แล้วก็โชว์ virtual card แล้วก็เข้ามากินได้เหมือนที่พวกเรากินกันเลยเนี่ยตอนนี้
ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มากินร้านนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ สิทธิประโยชน์เพียบเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ
โหลดค่ะ โหลดเลย โหลดเลย โหลดเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้านข้าวหอมหอเดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงที่สำคัญนะคะที่นิต้าแบบ really wanna try คือนี่กระเทียมเจียวกับ
อ่า
กากหมูคือจะเป็น my favorite เลย เอาลองเลยแพร
อ่านี่เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน อันนี้เป็นไก่อบนะคะ เฮ้ย ลืมบอกไปนี่ น้ำจิ้มของเขาเด็ดมากเลยนะนิต้า ไม่ว่าจะเป็นของข้าวมันไก่อันนี้ก็คือ
ใส่เรียบร้อยแล้วเออไก่
น้ำจิ้มมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ทอด
ใช่ แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอะมีความแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างงี้
อ่า
สร้างความแบบแซ่บ ถ้าใครแบบสายกินเผ็ดเนาะ
ได้จัดเต็ม
หืมกระเทียมเจียวกรอบมาก
นี่ได้เลย
กรอบมาก
เพราะว่า I love กระเทียมเจียวหนึ่งสองสามอร่อยมากข้าวมันเขาดีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่คือข้าวมันไก่ทอดนะคะกับกระเทียมเจียวอุ๊ยกระเทียมเจียวเยอะมาก
อืม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณค่ะนิต้าค่ะนิต้าชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
เย้ love มากชอบมากค่ะพี่คะอะไรเด็ดๆจัดมาเลยนะคะ ready มากพวกเราพร้อมมากค่ะ
ได้ได้ค่ะไปเลย
นี่เป็นเส้นเล็กค่ะ อ่าอุ้ย้แพง
โอ คือแบบว่าหมูเยอะมากชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหรือว่าหมูชิ้นและที่สำคัญคือมีกากหมูค่ะ
มาก <laughs> ใช่แล้วมันหอมมากเลยอ่ะเลย
โอ้
อุ้ยเส้นเขาน่ากินมากอ่ะ
ก็คือ จุกๆมาก
ให้ดูหมู
ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
รอคุณแพรเลย จี๊ดไหมจี๊ดใจไหม
อืม รสแบบจัดโอเคมาก เปรี้ยวที่สำคัญคือเปรี้ยวแพรชอบเปรี้ยวไงใช่
จริงเหรอ นักเรียนคนไหนแบบว่าอยากจะตื่นอะไรโอ้โห
ชิมเลยชิมเลย อืม บะหมี่โอ้โหให้ถั่วเยอะมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่บะหมี่แห้งเครื่องเยอะมากค่ะทุกคน อยากให้ซูม อยากให้ซูม นี่ ซ้ำ หืม
อร่อยอ่ะ โอ้โห
เครื่องเขาอะสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอ้โห กินไม่ไหวเลยค่ะ โอ้โห
โอ้โห อวบจริง
อวบจริงต้องขอขอลองชิมหน่อยแล้วค่ะ
ต้องขอลองก่อน
โอ้โห
เธอมัน
ร้อนๆเลยอ่ะนิต้า
อวบมากค่ะ ของจริง อืม ชนว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนายเกรียงค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่คุณต้องลองค่ะ
เขาท้าขนาดนี้แล้วเราไปกันเถอะคุณแพรไป
ได้ไปแล้ว
เราสั่งอะไรกันบ้างคะคุณแพร
ของแพรสั่งเส้นเล็กทุกอย่างค่ะ
อ่า
ใช่
ของนิต้าเส้นใหญ่ค่ะ
แต่รู้สึกว่ากินชามเดียวไม่อิ่มก็เลยนี่มีเกาเหลามาด้วย
น่ากินมากแล้วก็เครื่องเย่อะมาก
ใช เดี๋ยวลองดูลองดูดีกว่าค่ะ
อ่ะ
อืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ เขาจะมีความเผ็ด
กินเส้นก่อน
เผ็ดด้วยเขาใส่พริก
อืม
เขาจะเผ็ดปลาย
อืม เส้นนุ่มมาก ขอน้ำด้วย ทุกคนดูความข้นของน้ำ
ๆไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
ไม่ปรุงเลย เหมือนที่เขาเคลมไว้เลยค่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
ไม่ต้องปรุงแล้วก็ต้องลอง <laughs> นี่ถ้ากินวันที่ฝนตกนะคะทุกคน พรึมพรึม นี่คือที่สุด ไม่ใช่แค่ของคาวนะคะ ที่นี่ของหวานก็มีเพียบเลยค่ะ
อ่า นี่ค่ะ แล้วก็อยู่ที่ชวนใจคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย
มามานู่น
เอาชาไทยปังเย็นใส่เยลลี่
โกโก้ครันช์ค่ะ
โกโก้คั้นอีกอย่างเอาอะไร เอ็น แอนด์ เอ็ม ก็ได้ค่ะ
โอเค
ซอสช็อกโกแลตค่ะ เอาน้ำอะไรไหมนิต้า
ปูฮาวายโซดา Cheers ไหม
อ่าเชียร์หน่อย
หนึ่งสองสาม Cheers
อันนี้จะเป็นแบบว่านมหน่อยใช่ค่ะ
อืม
ก็จะมีความบลูเบอรี่สตรอเบอรี่อย่างนี้
อืม อันนี้จะมีความซ่าๆ มีความแบบโซดาเปรี้ยวๆ ก็กำลังดีเลย
อ่า ขอบคุณค่ะ
นี่มาแล้ว
นี่ โห
ชาไทยปังเย็นของเรา มีเยลลี่ด้วย อืมระวัง <laughs> อร่อยเกินไป นี่กับเยลลี่นะคะ อืม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้านในยูคาเฟ่ค่ะ
เข้ามาดูกันค่ะ
ไปเร็ว
มาแล้ว
และนี่ก็คือเมนูเด็ดของเขาเลยค่ะ อันนี้ก็คือน้ำเลมอนน้ำผึ้งโซดา อเมริกาโน่น้ำส้มสำหรับสายกาแฟนะคะสสตรอเบอรี่สมูทตี้
แล้วก็นี่เป็น อ่า
แอบได้ยินมาแว่วๆนะคะว่าสตรอเบอรี่ทำเองค่ะ นี่
น่ากินมากเลยค่ะ ทุกอย่างดูแบบ
ได้
cozy มากเลย
เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่าเอ้ยอยากชิมอันนี้
อยากกินกาแฟ
กินกาแฟเหรออยากกินอันนี้
<laughs> กินเลยกินเลย
อืม
อ้ำ
อืม
อ่า
ขนมปังนุ่มมากเลยค่ะ
อร่อยมะ อยากกินด้วยอ่ะงั้นกินสตรอเบอรี่ อืม สตรอเบอรี่
นี่ค่ะ
English muffin sandwich Go ahead ค่ะ
แอบเปิดข้างใน ว้าว
น่ากินอ่ะ ตัดเลยค่ะคุณแพร
อือหือ มาตัดได้หรือเปล่าคะ
สู้เขา
ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย อืม
อ่ะ ปิดให้
ฮัลโหล อืม
น่ากินอ่ะ ขอด้วยได้ปะค่ะ
คำใหญ่ไปค่ะ อ้าปาก
อืม ไข่เน้นๆเลยค่ะ แบบมันมีความ homemade ไง เขาเหมือนแบบให้ไส้มาเต็มๆอ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
โอ้โห อิ่มมาก
อิ่มมาก
ๆ เลยค่ะนิต้าสำหรับเด็กหัวการค้าและชาวหอการค้านะคะ ถ้าใครอยากได้รับสิทธิประโยชน์ทำยังไงคะ
แค่ดาวน์โหลดแอป TCC Connect นะคะ แล้วก็โชว์ Visual Card นะคะ คุณก็จะได้รับสิทธินั้นทันทีค่ะ
หรือว่าที่ร้านนะคะมีแผ่นป้าย TCC Connect นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ขอตัวลาก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ผมเรียนอยู่ ที ซี ซี อยากจะชวนคุณมาลองดูสิผมอยู่ที่ UTCC Everybody come and follow me ผมเรียนอยู่ ที ซี ซี.